ช่องทำนายฝันขอกล่าวสวัสดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะฝันเห็นแมวตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่าแมวเป็นสัตว์ที่มี9ชีวิตและมีลักษณะพิเศษแตกต่างกันไป ทั้งในเรื่องการจำแนกความเชื่อตามสีของแมวและลักษณะกิริยาท่าทางของแมวสำหรับวันนี้เราจะมากล่าวถึงแมวสีดำตามความเชื่อโบราณเชื่อกันว่าท่านใดที่กำลังฝันเห็นแมวตัวสีดำมีดวงตาสีเหลืองทายว่าช่วงนี้เจ้าของความฝันกำลังจะมีอุปสรรคและปัญหาทางด้านการงานและครอบครัว เข้ามาทดสอบให้เจ้าของความฝันต้องแก้ไขปัญหาอยู่บ้างแต่อีกไม่นานเจ้าของความฝันจะกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคลาภจะหมดเคราะห์ หรือหายจากโรคภัยไข้เจ็บและจะชนะศัตรูเลขเด็ด27 61 64 561